สวัสดีครับ ผมไอทอออโต้นะครับกลับมาพบกันอีกแล้วเช่นเดิมนะครับ วันนี้เนี่ยผมมีรถกระบะแคปยกสูงเกียร์ออโต้นะฮะมานำเสนอคุณลูกค้าอีกหนึ่งคันนะครับ มาพร้อมกับโปรโมชั่นนะครับ เดือนสิงหาคมนั่นเองนะครับ ใครที่กำลังรอคอยอยู่นะครับ ห้ามพลาดเลยนะครับ โปรโมชั่นดีๆนะฮะของเดือนนี้นะครับสำหรับใครที่กำลังตามหารถกระบะแคปยกสูงนะครับ คันนี้เลยนะครับผมแนะนำนะฮะรถสวยๆเดิมๆจากโรงงานไมล์น้อยโฉมหน้าใหม่หน้า minor change นะครับสำหรับ Toyota Revo นะฮะคันนี้เป็นตัว Prerunner Smart Cab เปิดได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับโฉมณปัจจุบันนี้เลยนะครับคันนี้เนี่ยเป็นรุ่น สองจุดสี่ Entry นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เกียร์ออโต้นะครับเปิดขายอยู่ในราคา หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแต่ว่าโปรโมชั่นเดือนนี้นะครับทางบอสเรานะครับ confirm ส่วนลดของตัวรถคันนี้ให้ สองหมื่น นะครับเลยขายอยู่เพียง หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับใครที่สนใจนะครับรีบติดต่อเข้ามาด่วนเลยนะครับโปรดีๆของเดือนนี้นะครับคันนี้สวยมากเบอร์โทรใต้คลิปนะครับสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยอยากเข้ามาดูรถตัวจริงมาทดลองขับกันก่อนได้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะบริษัทธออโต้ตั้งอยู่ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์มีนบุรีกรุงเทพนะครับร้านเปิดทุกวัน เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นไม่มีวันหยุดนะจ๊ะอ่ะสำหรับคันนี้นะครับสีเทาดำหรือว่าสี grey metallic นะครับโฉมหน้าใหม่หน้าหน้า minor change นะครับ กระจังหน้าคันนี้เนี่ยจะเป็นโทนสีดำนะครับดีไซน์สวยงามเลยนะครับมาพร้อมกับโลโก้ดวงใหญ่ๆอยู่ตรงกลางนะครับส่วนป้ายทะเบียนคันนี้นะครับสามทอผู้เท่ายอหญิงหกหนึ่งเก้าสามกรุงเทพมหานครได้ป้ายนี้ใช้งานกันเลยนะฮะ ส่วนชุดโคมไฟหน้านะเดิมจากโรงงานนะครับเป็นชุดโคมไฟหน้าดีไซน์โฉมใหม่นะครับก็จะมีในส่วนของตัวอ่าแง่งไฟนะครับที่อ่าเขาเสริมขึ้นมานะครับตรงนี้เนี่ยจะทำให้ตัวไฟเลี้ยวเนี่ยสว่างมากยิ่งขึ้นนะครับผมคันนี้เนี่ยเป็นชุดโคมไฟหน้าแบบหลอดไส้ธรรมดานะครับเป็นแบบไฮโดรเจนยังไม่มีไฟตัดหมอกนะเพราะว่าตัวรุ่น Entry เนี่ยเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ เหลี่ยมสันตัวรถเดิมๆคมชัดติดฟิล์มให้แล้วรอบตัวรถภาษีพรบเราต่อให้เรียบร้อยนะมีคิ้วกันศาสตร์ให้นะครับทั้งสองมุมประตูกระจกทุกบานเนี่ยมีโลโก้โตโยต้านะครับเป็นกระจกเดิมแท้ศูนย์ไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยนคันนี้นะครับพิเศษมากไมล์เพียง หนึ่งหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นไมล์เดิมไมล์แท้ตรวจสอบได้นะครับคันนี้เป็นรถบุคคลมือเดียวจากป้ายแดงนะฮะสำหรับล้อและยางคันนี้นะครับคันนี้เนี่ยจะได้เป็นแม็กอลอยเดิมจากโรงงานขอบสิบเจ็ดนะครับล้อแม็กสีเทานะครับอันนี้เป็นของเดิมแท้ศูนย์นะไม่ได้เปลี่ยนหรือว่าไปพ่นสีใส่มานะครับก็เป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นตัวชุดแต่งของตัวทางโรงงานเขาเลยนะครับล้อแม็กหกรูดิสเบรกหน้าดัมเบรกหลังตัวใหญ่นะสำหรับคันนี้ส่วนยางเนี่ยก็เป็นยางติดมากับตัวรถตั้งแต่ป้ายแดงเลยได้เป็นยางโยโกฮาม่าอย่างดีเลยนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สัปดาห์ที่ สิบแปด นะ ส่วนรหัสยางเนี่ย สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะ ดอกยางร่องลึกๆเนี่ยวิ่งไปเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นนะฮะ ดูสภาพยางนะครับ สวยๆเดิมๆ ไม่มีรอยแตกลายงานะครับ ไม่มีรอยเสื่อมสภาพนะครับผม ส่วนโครงสร้างซุ้มล้อก็ standard โรงงานเลยนะครับ รอยซีลเม็ดน็อตอ่าหัวน็อตต่างๆ ไม่มีแกะ เม็ดองเม็ดอาร์ตนะครับ ชัดเจนเดิมๆ สวยๆ ไม่มีคราบสนิมโช้คเดิมนะครับ รอยแต้มสีโรงงานยังอยู่เลย ตัวสติกเกอร์เนี่ยของตัวโช้คก็ยังอยู่เลยนะครับ โครงสร้างเดิมไม่เคยชนพลิกคว่ำจมน้ำนะสำหรับคันนี้ ชุดแต่งพื้นฐานนะครับ บันไดทางขึ้นมีให้ทั้งสองฝั่งโลโก้ที่ติดมากับตัวรถอยู่ครบถ้วนนะครับ กระจกมองข้างเนี่ยจะเป็นโครเมียมนะครับ เป็นกระจกปรับและพับไฟฟ้านะสำหรับคันนี้แล้วก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะครับ มือเปิดได้เป็นโครเมียมนะครับผม ส่วนเนี่ยฮะดูได้เลยนะครับ ภายในเนี่ยจะเป็นโทนสีดำเบาะผ้า standard โรงงานนะครับ เป็นตัว smart cab เปิดได้นะครับ ด้านหลังมีเบาะรองนั่งให้เรียบร้อยเป็นหนังนะครับภายในสวยๆแบบนี้เลยนะครับ โครงสร้างกระดูกงูต่างๆนะครับ ดูได้เลยนะครับ เม็ดอาร์ตหุ่นยนต์อยู่ครบทุกเม็ดนะครับ ทุกจุดนะ คันนี้เนี่ยรถสวย standard โรงงานเลยนะครับ สภาพเดิมๆตั้งแต่เราได้มาเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่เราได้ทำการล้างและก็ตั้งนะครับ ก็ไม่มีงานทรงงานสีเลยนะ กระจกทุกบานโลโก้โตโยต้าทั้งหมดนะครับ รถสวยๆเดิมๆนะสำหรับใครที่กำลังตามหาอยู่นะครับ กระบะแคปยกสูงนะ Toyota Revo Prerunner Smart Cab นะครับ สองจุดสี่ Entry นะฮะคันนี้เลยนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์ หมื่นเก้าพัน เกียร์ออโต้ด้วยนะคันนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สติกเกอร์ต่างๆ อยู่ครบถ้วนนะ ก็เป็นของเดิมจากตัวรถเลย ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยลอกนะครับ ส่วนชุดโคมไฟท้ายนะครับ มาดูด้านหลัง ด้านหลังเดิมๆ ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี แต่ว่าตัวไฟเลี้ยวกับไฟถอยเนี่ย จะเป็นตัวหลอดไส้นะครับ มีไฟทับทิมให้ด้วยนะครับสำหรับตัวรถนะครับ ตัวชุดโคมไฟท้ายของตัวรถที่ติดมานะครับ แล้วก็กันชนด้านหลังไม่มีรอยบุบไม่มีรอยชนนะครับ เป็นสแตนเลสอ่าน่าจะเป็นเหล็กแท้ๆเลยนะ ทางโค้งทางขึ้นเนี่ยสภาพสมบูรณ์นะครับผมมือเปิดเป็นโครเมียม มีไฟเบรกดวงที่ สาม แบบ แอล อี ดี ให้นะครับ แล้วก็โลโก้ที่ติดมากับตัวรถนะครับ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยอ่าชำรุดนะครับผมแม็กไลเนอร์นะฮะแทบไม่มีร่องรอยของการบรรทุกเลยนะครับสภาพสมบูรณ์มากนะครับไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะครับเป็นแม็กไลเนอร์ติดมากับตัวรถแท้ศูนย์ ฝากระโปรงเดิมๆนะครับ โครงสร้างด้านหลังนะครับ ดูได้เลย รอยซีลรอยเชื่อมนะครับ หัวน็อตเดิมไม่มีแกะไม่มีขันนะครับ หัวน็อตแท้โรงงานรอย คิว ซี แต้มสี mark สีอยู่ครบเลยนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์ชัดๆแบบนี้เลยนะโครงสร้างด้านล่างนะฮะดูได้เลยนะครับ ตัวฝาท้ายเนี่ยน็อตนะครับไม่มีแกะนะครับ ดูได้เลยนะครับ โครงสร้างเดิมๆน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดนะฮะไล่มาเลย ไม่มีคราบสนิมนะฮะรถเนี่ยสวยๆเดิมๆจากโรงงานฝาท้ายเม็ดองเม็ดอาร์ตชัดเจนแบบนี้เลยนะครับใครที่สนใจนะครับ มาดูฝั่งนี้กันด้วยนะครับ นี่เลยนะครับ เดิมทั้งซ้ายและก็ขวานะครับ เดิมทั้งซ้ายและก็ขวานะครับ ของเดิมโรงงานหมดเลยนะ ใครที่กำลังตามหาอยู่นะครับ อันนี้เนี่ยเราจัดโปรโมชั่นลดราคาให้อีก สองหมื่น นะ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รับรถกลับบ้านได้เลยนะครับ สนใจติดต่อสอบถามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันบ้างนะครับ ว่ามีออปชันอะไรบ้างนะสำหรับ สองจุดสี่ Entry นะครับ อาพาดูน็อตประตูก่อนนะครับ ประตูทั้งสองฝั่งนะครับ หัวนงหัวน็อตนะครับ ไม่มีแกะไม่มีขันนะครับน็อตเดิมแท้ศูนย์โรงงานนะครับ บันไดทางขึ้นสวยๆนะแผ่นกันลงกันรอยเนี่ยเขามีให้ครบถ้วนนะ แต่ว่าจะเป็นตัวแผ่นกันรอยแบบพลาสติกนะครับ ไม่ใช่ตัวสแตนเลสนะครับ ส่วนแผงประตูเนี่ยจะเป็นโทนสีดำที่พักแขนรุ่นนี้ยังเป็นอ่าตัวผ้าอยู่นะครับผมกระจกปรับออโต้มีระบบ central lock กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ มือเปิดได้เป็นโครเมียม แล้วก็มีลำโพงด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาให้นะอ่ะเดี๋ยวผมพาดูด้านในปึ๊บขึ้นลงง่ายนะครับเขามีอ่าที่จับให้ด้วยนะครับ เวลาขึ้นลงนะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เป็นเกียร์ออโต้อ่ะดูหน้าจอเรือนไมล์นะครับ ก็เป็นหน้าจอเรือนไมล์แบบสมัยใหม่แล้วนะครับ ตัวรุ่นปัจจุบันนะครับ ตรงกลางจะเป็นดิจิตอลนะครับ ไมล์หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดโล ไมล์เดิมไมล์แท้นะครับ ตรวจสอบได้เลยนะครับ เรือนไมล์นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ จะเป็นโทนสีดำตัดกับสีขาวพวงมาลัยนะครับ เป็นแบบ multifunction เชื่อมต่อบลูทูธได้ เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะครับ รับสายวางสาย speakerphone ด้านซ้าย control เครื่องเสียงและก็เครื่องเล่นได้นะครับผม ส่วนด้านขวานะครับ ส่วนด้านขวานะจะเป็น control หน้าจอหน้าปัดนะครับของตัวรถนะคันนี้นะครับ ฝากระโปรงเปิดจากตรงด้านล่างนะครับ ขวามือนะครับ แล้วก็ตัวฝาถังน้ำมันนะครับ ก็อยู่ข้างๆ เช่นเดียวกันนะครับผม เป็นตัวดอกไขอยู่นะคันนี้กุญแจจะได้เป็นรีโมทแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ ส่วนตัวเครื่องเล่นนะอ่ะให้ตากล้องเป็นเข้าไปดูนะครับ ตัวเครื่องเล่นคันนี้นะครับ จะเป็นหน้าจอแบบ touch screen แล้วนะ ดูได้เลย เชื่อมต่อวิทยุอ่าบลูทูธนะครับ โทรศัพท์นะครับ Smart Drive Write นะครับ Android Auto Apple CarPlay นะครับ รองรับหมดเลย iPod ยู เอส บี นะคันนี้นะครับ สวยๆ เดิมๆเลยนะ control เครื่องเสียงเครื่องเล่นได้ปกติเลยเนี่ยเป็นหน้าจอแบบ touch screen แบบนี้เลยนะครับเครื่องเสียงดีนะครับ ใช้งานได้ปกติแต่ผมขอปิดเสียงก่อนนะครับ สวยๆ แบบนี้เลยหน้าจอใหญ่ๆ ประมาณ เจ็ด นิ้วนะครับผมส่วนแอร์เนี่ยจะเป็นแอนอ่าตัวแอนาล็อกอยู่นะครับสี่ระดับเช่นเดิมนะ แล้วก็ด้านล่างมีช่องชาร์จไฟให้ สอง ช่องใหญ่ๆนะครับผมส่วนเกียร์นะฮะอย่างที่แจ้งเลยเป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันได หก สปีดนะครับผม Eco Mode Power Mode นะมีให้เลือก สอง โหมดนะครับ ที่พักแขนเป็นผ้านะครับที่พักแขนเป็นผ้าช่องเก็บคงช่องเก็บของนะครับมีให้นะฮะส่วนเบาะ เบาะเนี่ยเป็นเบาะผ้านะครับ เดิมโรงงานนะครับ เป็นเบาะผ้าเดิมโรงงาน ไม่มีรอยยับ ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ สภาพสมบูรณ์นะครับ ก็ไม่ใช่ตัวผ้ากำมะหยี่เหมือนสมัยก่อนแล้วนะครับ เบาะผ้าตัวนี้จะดูแลรักษาง่ายขึ้นนะครับ จะเป็นผ้าแบบอ่าเขาเรียกอะไรผ้าเนื้อแข็งเหรอ ผมก็จำชื่อไม่ได้นะครับ ต้องขออภัยด้วย ใครรู้ก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ ตัวนี้ก็จะดูแลรักษาง่ายระบายความร้อนได้ดีนะครับผม ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นหนัง นะครับ เป็นหนังของ Revo แท้นะครับ ของ Revo แท้ที่ได้มากับตัวรถเลยจากป้ายแดงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นของแถมชุดแถมที่เขาติดมาให้นะครับ เครื่องมือเครื่องมือนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับผม เครื่องมือเครื่องมืออยู่ด้านล่างนะ จะอยู่อีกแน่นะ มีแม่แรงนะครับ แล้วก็เครื่องมือจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ อุปกรณ์พื้นฐานก็มีให้ครบถ้วน ยางอะไหล่ก็มีให้นะครับ หลังคาเดิมฝ้าเดิม นะหลังคาเดิมฝ้าเดิม ไม่มีรอยเปิดเปื้อน ไม่มีรอยฉีกขาด ไม่มีรอยขีดเขียนนะครับ ไฟส่องแผนที่ใช้งานได้ปกตินะ ที่บังลงที่บังแดดมีให้นะครับผมคันนี้นะฮะใครที่สนใจนะสำหรับกระบะแคปออโต้ยกสูงปีใหม่ไม่น้อยราคาเบาๆนะครับ ถูกกว่าป้ายแดงเนี่ยน่าจะเกือบเกือบสองแสนประมาณ สองแสนกว่าบาทเลยทีเดียวนะ ไม่ใช่เกือบนะครับ เพราะว่าเราขายเพียง หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับคันนี้นะฮะใครที่สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ บอดี้ด้านหน้าห้องเครื่องยนต์เดิม เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับก็ต้องบอกว่าเป็น สองจุดสี่ เทอร์โบ รับรองว่าตัวแรงม้าหรือพลังขับเคลื่อนของตัวรถเนี่ยของเดิมของแท้แน่นอนนะครับ เครื่องยนต์เดิมไม่เคยถอดไม่เคยผ่านะครับ ฟิตฟิตเลยนะฮะเครื่องยนต์นะฮะใช้งานไปเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพัน โลภายในสะอาดนะครับ ตัวน็อตเครื่องเดิมๆนะครับ ไม่มีแกะไม่มีถอดไม่มีขันรอยแต้มสีรอย mark รอย คิว ซี เนี่ยอยู่ครบถ้วนเลยนะครับ ส่วนโครงสร้างนะฮะ ตัวน็อตนะครับคานด้านในนะฮะดูได้เลยนะครับ ไม่มีแกะไม่มีถอดนะครับคานด้านในเดิมน็อตเดิมนะครับคานด้านในเดิมน็อตเดิมนะครับฝากระโปรงเดิมแท้ศูนย์นะครับน็อตเดิมไม่มีแกะไม่มีถอดนะครับน็อตเดิม mark เดิมตาปั๊มเดิมโตโยต้านะครับสีบางๆ ไม่เคยทำสีนะสำหรับฝากระโปรงนะครับ ไล่มาเลยนะครับคานนะครับ แก้มซ้ายด้านขวานะครับ ไฟหน้าของเดิมหมดนะครับ นะฮะดูได้เลยรอย mark รอย คิว ซี รอยแต้มสีชัดนะครับผมหม้อนงหม้อน้ำของเดิมไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยถอด standard โรงงานเลยนะครับคันนี้แผ่นเพจนะฮะ ของเดิมแท้ศูนย์นะครับแผ่นเพจของเดิมแท้ศูนย์นะฮะหัวนงหัวน็อตไม่มีแกะ นะแผ่นเพจไม่มีรอยชำรุดแบตเตอรี่พร้อมใช้งานติดมากับตัวรถนะครับโครงสร้างนะฮะดูได้เลย น็อตเดิมสีเดิมนะครับฝากระโปรงนะฮะดูได้เลยนะครับ ตัว แผงฉนวนกันความร้อนนะครับ สภาพสมบูรณ์ไม่มีรอยฉีกขาด ไม่มีรอยถลอกนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์ตนะครับ ด้านบนฝากระโปรงอยู่ครบทุกเม็ดเลย เม็ดอาร์ตหุ่นยนต์ภายในเนี่ย คมๆแบบนี้เลยนะครับ คมๆแบบนี้เลยนะครับ รถเดิมสีเดิมสติกเกอร์เนี่ยอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะ แล้วก็สติกเกอร์เหรียญบาทก็อยู่ติดครบทุกมุมนะครับ ทั้ง สี่ จุดเลยนะครับ ใครที่สนใจคันนี้นะครับสำหรับ Toyota Revo Prerunner นะครับ สองจุดสี่ Entry นะฮะปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ รถบุคคลมือเดียวจากป้ายแดงไมล์หมื่นเก้าเกียร์ออโต้นะครับ ราคาตั้งขายเนี่ยอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ แต่โปรโมชั่นเดือนสิงหาคมนี้เหลือเพียง หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สนใจรีบติดต่อเข้ามาเลยเบอร์โทรใต้คลิปนี้ อยากเข้ามาดูรถตัวจริง มาทดลองขับกันก่อนได้นะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ บริษัทธออโต้ตั้งอยู่ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์มินบุรีกรุงเทพนะครับ ร้านเปิดทุกวัน เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะครับสำหรับวันนี้ผมไอทออโต้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีครับ